กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระพิตายอดเสร็จฐีราวหลวงปูท่ทวดวิสิเดสสุปิดาทรครั้งที่42วันที่21ธันวาคม2568 นี้เป็นครั้งที่42ตรงกับวันที่21ธันวาคม2568ข้าพเจ้านฐฐายดิเฎีสภาชิตขอบป็นวาจาสาธยายพุทธมนตร์ละไวเป็นพุทธบูชาธรมาบูชาสังฆบูชาและเป็นอจริยบูชาแด่องคพระคอวังปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ให้ผู้เป็นเจ้าของวิชายินาวันนี้ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนานในการสวดสระยายของข้าพเจ้านี้ขออนุโมทนา ขออนุภาพคุณพระราตนาไตยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวสดสรรยายมนต์ต่อไปบทสวสดสุนมเทวดาสมันตาจักวาเวสุอัตลร,รกัจจันตุเทวตาสัสมังมมนีราชศาสุนันตุสขา,ามูกธังสักเคกามีจลุเปก,กีริสิขาราตเทจันตาลิเกบิมานี ทีเป็นลัทธิจะขามเมตุลูกาเนเกหาวัตุมหิเขเตเิภูมาจะย,ยันตุเทวาฉละทละวิสเมยจะข,าาข้ากนปนาคาทิฏฐานตาสันติเกยมุนิวัลเจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสะสวรรคารูอิยมทันตาธรรมสะสวรรคารูอิยมทันตาธรรมสะสวรรคารูอิยมทันตาวสวรรคการสิทธิคาถานโมาาาตัตสสะภะวะโตอรัาโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามัสสะพระโคตูอลโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระโคตูอลโตสัมมาสัมพุทธัสสะวสุสัตจักิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวัลังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุนตุสัปปทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวัลังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุนตุสัปปทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวัลังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุนตุสัปปทา ปรสวร์มหาการลุนโกนาโทติอธิกาคาธามหาการลุนโกนาโทอตาญาสัพพปานินังปุเรตวะปัลลมีสปาะโตสัมโพุธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหุตุสัพพุปตะวะมหาการลุนโกนาโทหิตายาสัพพปานินังปุเรตวะปัลลมีสปาะโตสัมโพุธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหุตุสัพพุปตะวะมหาการลุนโกนาโทสุขายาสัพพปานินังปุเรตวะปัลลมีสปาะโตสัมโพุธิมุตตะมัง เอเตนัสัจวัตเจนะมาพรนตุสัพุปัตถวาปรสวัสดมหาสมัยสูตรเอวเมสตังเอกังสามังภควาสเกสุวิหารติกะพีรลกตูสมิงมหาวเนมหาตาภิโคสังเคนะสัจทิมัจิมาเตหิภิโคสัตเตหีสัพเพหิวะอลาลเตหิทัสาหิจัลโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนาสันนิปิตาุนติภควนตังกัสสลายาภิโคสักัญจะ อัตโคจะตุนลังสุทธาวาสกาด้วยกานังเทวานังอิตัสสกโมสีอะยังโคภควาสเกสุวิหารติกาเปียตูสเมิงมหาวเนมหาตาปิโกสัมเพนะสัทธิงมันจเมติหิปิโกสัตเทหิสเพหิวอาลาติหิทัศหิจะลูกตาตุหิเทวตาเยปุยนาคานิปติตาโันติภควันตานังอิตัทัสนายาปิโกสังขจจะยันยุนะมายังปิยนาภควาเตนุปสังขโมยยมะอุปสังขมิตวา พระโคตโตสันติเกปาเจคาถาปัสสยามติอัลโคตาเทวตาพระโคอัลโคตาเทวตาสยทาปินามะพลวาโพริโสสมัชิตตังวาภาหังปสายะสาลิขิตตังวาภาหังตมิธชยะเอวะมิวตถาวาเสสุเทเวสุอัตถิตาพระโคตโตปุรตูปุรลังตูอัลโคตาเทวตาพระโตคตโอภิวัติโตะอิกะมันตังอสังสุ เอกาเมตังติตาโคเอกเทวตาพคะโคโตสันติเกอิมังกัทังอาพาสีมหาสมโยปวันสมิงเทวคตกายาอาคตสมากตาอาคตตามมหีมังธรรมสักสมายังสกิตายาวัปลาชิตเถรังขันตีอัสโคอัปลาเทวตาพคะโคโตสันติเกอิมังกัทังอาพาสิตระพิโคโสมาตาหังสุจิตตังอัตโนุชุกามังสุสาราธิวะเนตานิกาหตวาอินทริยานิละขันติปฏิตตาตี อาตโคอป布าเทวตาพควตโตสันติเกอิมังกะทังอาาติเชตวาเีลังเขตวาปลีคังอินทักีลังโอหันจามมชาเตจารันติสุทธาวิมาลาจะขูมาตาสุตันตาสุตูนคาตีอัตโคอปลาเทวตาพรควโตสันติเกอิมังกะทังอาาติเยเกจีพุทธังสรนังคตาเสนาเตขมิสันติอายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปลีปุเรสันติติ อัตโขภาควาภิกขุอมันเตสีเยปุยนาภิกขเวทัศสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาวติตถาคตานังตถาคตังทัตนายะภิกขุสังกัจเจปิเตภิกขเวอหิสุงอติตาปัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคกวันตา낭เอตตาปรมายวะเทวตาสันนิปฏิตาอหิสุสยะชาปิมายังหัเอตตาลหิเยปิเตภิกขเวอภวิสติ อนาคตะมัสธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตาปละวายวะเทวตาสันิปติตาภวิสติเสยะทัปิไมหังอิตาลหิเยจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทิตามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัสตาสุกังมณสิกโลทาพาสิสัมมิติเอวังพันติโคเตปิโคภควันโตปัจสตดงภควาอิตาสวัจา สีโลกบหุนตษกษสมมียชาภูมาตัสสิตาเยสิตากิรีคบปรังปะิตตาสมาหิตาปวโทสีหาวัสนีนาโลมหังสาภิสัมพุโนปวทาสมมาสัสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาเปญโยปจัสเตยตวาวเนคปิลวัทเวตโตมันตยิสทาสาวเกสเนลเตเทวกายะพิกันตาเตวิชาสัพพิโวเตจจอาตังคลุงสุตวาพุทธาสสนัง เดสัมตุลหุยนังอมนุสานะทัสสนังอภเพเกสตังมาสักุงสาตังอสสัตตลิงสตังเอกีสาสานังอมนุสานะมาสักุงอภเปเกนตังมาสักุงติสาสภาพุทธาอาหุงตจจสะพังอภินญาญาบวกิตวานะจัคุมาตโตมธุจิสัทธาสาวเกศสสนิกลเตเทวะกายาภิกันตาเตวิชชาภิกขวะเยวหังกิธยิสามิเกนหิอนุปปัสโซสัตตะสหัสสาวะยะขาภุมมาขปิลวัตถวาอิทธิมโตยโสสิ อิทธิมัตโตชติมัตโตวันละวันโตยัสสิโนมธฒนานาภิกขมงภิกขุนังสัมติมุนังจะสะหัตตาเหมะวตายะขาดนะตะวันเนโนอิทธิมัตโตชติมันโตวันลวโตยัสสิโนวธฒนานาภิกขมงภิกขุนังสัมติมุนังสาตาคีลาติสาหาตายะขาดนะตะวันเนโนอิทธิมัตโตชติมัตโตวันลวโตยัสสิโนมธฒนานาภิกขมงภิกขุนังสัมติมุนังอิเตเตโซลัสสะหาส้า ยักขานอนัตตะวันนิโนอิติมตโตชุติวันโตวันนาโตยัสสสิโนมุธมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติโมนังเวสามิตาปัจจัสตายักขานอนัตตะวันนิโนอิติมตโตชุติวันโตวันนาวโตยัสสสิโนมุธมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติโมนังภูมิพิโรลชะกังหิโกเวปุณัสสานิวิสนังพิญโยนังสตัสสัสังยักขานังปัญญูปัสสติภูมิพิโรลชะกังหิโกโสภาคะสมิติโมนังปุณิมัจจัติสังราชาตาละโธปัสสติ คันธพันธ์นางอธิปติมหาราชายจสิโสผุตปิตัสสะพระหัวโวท่านามาหาพลาอิทธิมโตจติมโตนับหวหน้าบรรจุโยสัตสิโนมัทมนาภิการมงภิกคนังสัพปติมุนังตะเคียนนจัตทิสังลัชาวิรุณนาโหตปัสสาสถิตคุณคัตนังอธิปติมหาราชายจสิโสผุตปิตัสสะพระหัวโวท่านามาหาพลาอิทธิมโตจติมโตุนับหัวโตยสัตสิโนมัทมนาภิการมงภิกคนังสัพปติมุนัง ปฏิบัติมัจจาทิสังราชาวิรูปโคมาซาสตินาคันังอธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตปิตสะภาหองโวินทัณหามาหาภลาอิธิมันโตชุติมันโตวลัวมโตยัสัสิโนวัฒนาภิกขมงภิกขุนังสมิติมุณังอุตตันจัตทิสังราชาวุเทโลตมาซาสติยัคันังอธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตปิตสะภาหองโวินทัณหามาหาภลาอิธิมันโตชุติมันโตวลัมมโตยัสัสิโนวัฒนาภิกขมงภิกขุนังสมิติมุณัง ปุริมาทิสังทัตตะลโธทักเคนะวิรุฬหโกวัชิเวนะวิรูปคโขเกวโรตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาัลชาสมันตาจตดโอทิสาตัธัลมะนาอัสังสุวัณเณรปิลวัฒเวเตสังมัญยวินโนตสาอาคูวันจันกาตถามายาคูเวนทุเววันทุวิปูเจวุโตสหจันทนโนกรมาเสโทจะกินนุมันทุนิวัทุจะบาลาโทอุปปัญโยตเทวัสุโตจะมัตดิจิตตเซโนจะกันทัโพนโรชาโนสะโพ อาคูวันจสิโคเจวะติมพะลูสุริยะวัชชะอเตจันเยจลาจานโคันทับพาสละลาจุภิโมธมนาพิกมงพิกุนังสมิติงวนังอทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหะตัจกาขภาัตลาอาคูปยาคาสหะยติพิยามุนาทัตตะละทาจอาคูนาคาเจสสิโนเยละวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคราเชสหาสาฮันติทิพาทิชาปะคิวิสุทธิจักคูเวหะเจซาเตวะนะมะชาบตา เิตลาสุปัญนาอิติเตสนามังอภพยันตาทานาครา,าชานามาสิสุปัญนาโตเขม,มามอคัสิโพุทธพุทธโธสนาห,าหิวัจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปัญนาสนาาาสันมคังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราชิตาพาตโลวาสวัสดเิเตอิทิมันโตยาสาัสัสโนคะละคันชามหาพิสมาอสุราธนเวขาสาวิปจ,จิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนมุจจิสหัส สหสตัญจาริปุตตานังสเพวิโรจนามกาสนาอิเตวาพิริณเสนาังลังุปสมุปปะขมุงสมาธิธานิพัตเตภิกุณังสมาติวะนังอาโปจะเทวาปัทลวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุนาวรุนาเทวาสสโมเจะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวาเศสสิโนทัสเตทัสทากายาสเพนตวันนิโนยทิมนโตชุติวันตวันนองตยศสิโนวัธรมนาภิกขมุงภิกุณังสมาติวะนัง เวทูจะเทวาสหลนดีจะสมาจะทุเวยะมาจันทัศสุบานิสาเทวาจันทัศมาคุปุลักิตาสุยสุบานิสาเทวาสุยมาคุปุลักิตานักขันิปุลักิตวาอาคูมันตาวาลาหกาวาสุนังวาสโลเสโทสัพโภปข้าปุรินทโททัสเตเตทัสธากายาสเพนันตวันนิโนอิทิปโตจฉติวันโตน้องตยัสสิโนวัฒมนาภิกขมงภิกขุนังสมิติวนังอทาคูสหภูเทวาเจลามกิสิกขาลิวะอาลิตาการเจลุชาเจอุมาปุภาภาติโน นิพาตินโนวัตุนาสหะธรรมะจะอจุดตาจะนเนชกาสุยเลยยะรุจิลาอาคุอาคุอัสวันเน,นเเติโนทัศเตทัศธากะยาสเพนันเตมานินโนอ,อิทิมโตจุติวันโตน,วตวนาวโตยัสสิโนโมธมนาพิกมุงพิกุลัง,งะะสัมมติวมนังสัมานามหาสัมานามนุษย์ซามนุษย์สุตมนุษย์สุตมะกิาธาปุตุสิกาอาคุอาคุมนุปุตุสิกาอาชาคูฮัลโยเทวา เยตโลหิสวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาภูเทวายจสสิโนทัศเตทัศทากายาสภเันตะวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันเทวโตยจสสิโนวันธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุขากลุมมาห์อะลุณาอาคูเวคานาสาสหโอตาตาคายาห์ปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตาหะรักชามิสกาเะยจสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติทัศเตทัศทา กายาสเพนะตะวันนี้นงอิทธิมตูุติวันโตวันนั้โตยศสัสสีโนวัฒมานาพิกมุงพิกุลัสัมพติมวันังคีวิยาดุสิตายามากัตะกาจะยะสัสสีโนัมพิตะกาลามาสิตาชตินามาจะอาสวานิมาลัติโนอคูอธาคูปะละนิมิตาทัสเตทัสธากายาสเพนะตะวันนี้นงอิทธิมตูุติวันโตวันนโตยศสัสสีโนวัฒมานาพิกมุงพิกุลัสัมพติมวัง สัทเทตเ,เทวนิกายาสัพเพนะตวัน,นิโนะนามันวะเยนะคัน,นยุงยย,ยจันเยนสสิสาสหาอาวุจชาติมัก,กีลาโอนทัตินะบนาสาวังสักเคมโอคาตลานางขังจันทังวะอัสิตาติตังสุภาะมะปะลมะโตจะปุตตาอิธิมะโตสะอาดสนงังกุมาโลติโสจโะโสกอาคาสมิติมวนัง สหสัสพัมมะโลกานังมหพัมมะพิติทัติอุปปัโนจุติมันโตเิสมะกโยจัตตสัสสิโสทัสสิทธะอิสลาอาคูปเจกะวะสวัตติโนเตสังจะมัชโตอาคาหันิโตบริวาริโตเตจัตสภเอภิกันเตสินเตเตเวสัพพมมะเกมลราเซนาอภิกามิปัสสะคะณะลาภมันที่อยังเอธะคะณะสัทธะมัทธะระลเกณะปันธังปัทโวสัมันตาบริวาริษะมะวโวโมจิทะกจินังอิติตัฐะมหาเโนโกรณาเสนังอเปะยิ ปณิณาตลามาหันจะสลังคตวานณเพศระ,ะาาวังยธาปุสโกมีโคตตยันโทสวิตชุโก,โกตถาโซกจุทาวติสังโงกโธอสัญญาวเสถิการจัสัพพังอภินจะาวุชิตวานาจักขุมาตโ,ตโตมันติสัทธาเัวเกศเสเนรล,ลาเตมลักเสนะอภิน,าานตาเตวิชาสภาิโคเตจาระกลุงสุดตวพุทธศาสตศาสนังวิตวาลคิหิปะกามงนิสังลุมปิอิจยุงสเพวิเจสังฆามาพยาติตาเจสเสโน โมทันติสหปูติหิสวกาเตชเนสุตาตีบุวัตยุลลชยะปรกรนมโมเมพุทธเตชะสะัระัตนตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิประสิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจะตุโรกาคัมพีรักกาสมุทาภูตรงข้างคาจะสาพามะชะยะปสิทธิพวันตุเตชยะชยะธรณิธรณี ุอทธิีุอทธีนทีนาทีชยะชยะขจคนละตนละนิสัยนิไลใส่เสนะเมรุราชะควรนารชีชยยะชัยยะคำพีละทรงพีนาเกณฑทนาคีปีศากจะภุตะกาลีชยะชยะทุนนิมิตตาโลคีชยะชยะสิงคีสุขธาทานมมขชาชยะชยะวรรณมุมขสาตาชยะชยะจมปะทินาขจคุณละขันโลกชยะชยะขจคนณะตุลงสุการะพุชงสีหะ พยคตีปาชยชยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุลนะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชยะชยะธรณีสันตินสัทธาชยชยะมังกราชลัญยาภวเคชยะชยะวรุณะยกเคชยชยลักเสสุระกุชเตชา ชยชยพเมเมนทัคนาชยชยราชธิราชสัจชัยชยชยปตวิงสพังชยชยอรหันตาปเจกับพุทธสาวังชยชยมหสุโรฮโลฮลินเทวาชยชยพัมมาสุระโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปโคจติมาละวิอินโทะเวนัเตโยจักูเอโรวะลูโนปิจักอคิวาโยจะประชุนหัวกูมาโรทัตตะัตโก อัฏานลสา,าวมหเทวศิตตาปัสะอัธโยอิสิโนสาวกาสภาชายะสามูขวันตุเตชยะธโมจะสังโฆจะสาสะปาโลจะชยะกลงงอเตนะชยะเตเจนะชยะสดทิพพนุเตเอเตนะพุทธทเตเจนะหวนตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสะสลิมโตอยังมรสะจะปปปิมโตปรชาชโย โอโคสยามพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาพมคนามาเฮสินโนชโยปิพุทธะเสริมโตอยังมัสะจะปปปิมโตปราชโยออโคสยามพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาอินทคนามาเฮจินโนชโยปิพุทธะเสริมโตอยังมรสะจะปปปิมาโตปราชโยออโคสยามพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาเทวคนามาเฮจินโน ชโยปิพุทธศาสตร์เฉลีมโตอายังมรสาจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามบริมันเตปโมริตาชยะตถาสปังนันามหิสโนชโยปิพุทธศาสตร์เฉลีมโตอายังมรสาจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามบริมันเตปโมริตาชยะตถานาคคนามฮิสโนชโยปิพุทธศาสตร์เิลีมโตอายังมรสาจะปปิมโตปราชโย โุโคสยามพธิมเตรปโมทิตาชยักตถาสภามคณามหิสโนชยันโตโพธิยาโมเีศกยานังนังเทวตโนเอวังตะวังวิเชโยหงหิชยสุชยมังคะเลอปรลาชิตตปันลังเกสิเสวะทวิปโปคะเลอภิเศเกสะพัพุทธานังอาคาปโตเปโมทติสุนักตังสุมังขลังสุภาาตังสุุติตังสุกโนสุหุตโตจจตุยิทังพามาจาริสุปัสสะกินังกายกามังวะจักกามังปัสสะกินังปัสสะกินังมโนกกามังปนิิเตปัสสะกินา ปรักินานิกตาวานัลภันตเถปักขิคิเนเตอธะละ,ละทาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาส,าสนาอโลคาสุกิตาโาาหทะสหะสเพหิยติพิสุนันตุป,โปตุโโตเยเทวาอัศมิงท้าเนอธิกตาธิคายุกาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพาสาพัสตานังลักขันตุชิรักษาสนังยากาจิเปยตนาเตสังสเพเพปุเรตุมโนลัทายุตตะ กาเลพรวัสตุวัสังวัสาวัลลาการูคาจุวัตวาติสังนิวาเรนตุจะสัพพะทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะธาละหังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมภยังภักวาสวัติยังวิหารติเจตวเนอานาทัาินทิกสะอัลลามตระละโค ภควาโตพิคุณนํอมันเตสีพิควติปัทันเตติเตพิคุภควาโตปัจสซสุงภควาอิตาโทจาอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาธุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมะสัพเพสขาราอนิจติตังตถาคโตอภิสมุจติอภิสมติอภิสมุจตวาอภิสมีตวาอเจคติเทเสติปัจเปติปัทาเปติ วิวาลติวิปัจติอุตานิกรุติสเพสังขารานิจติอุปาทาวาภิกเวตถาคตาังอนุปาทาวาตถาคตานังติตะวัสสะทาตุธรรมะทิตตัสธรรมนิยามตาสเพสังขาราตุคาติตังตถาขโตอภิสัมภูจตวะอภิสมิตติอภิสัมภูจตวะอภิสมเตตวะอจกติเสเสติปัจเพติ ปัฏฐาเวทีวิวาลติวิปัจจติอุตตนิกาโรติสัพเพสังฆารทุขะติอุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตังอนุปัฏฐาวาตถาคตังลังติตาวาสาตตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมอนัตตาตีตังตถาคตโตอภิอภิสัมพุจิตตวาอภิสัมพุจตติอภิสเมติอภิสัพพุตตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัจจา ปัญญาเปติปัญหาเปติวิวาลติวิพัชติอุตตนิกโรติสเพธมานตาติอิธัมโมโจะพะกวะอตมนาเตปิโกพะกวโตภาสิตังอมินันทุนตีบทสวดพัะเทกกัตนาคาถาอาจิตังนานาวะเขมยยะนับติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีจามหินาตังอปัตตัญยะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาบรรจุอนันจ,นนจยตะยโยธรรมตถาตถาวิปัสสติอสังเหรลังองงาังหกุปังตังวิพามะนุพลรหะเยผู้ไดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่คนงันคนแขงกับคนพ่นอปุลนการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมามตตะปังโกชัญญาเมตน,น,นงังทเวความเพียรเป็นกิจที่จะต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาฮิโนสังคัตลันเตนามาหาเซเตนะมัจจุนาเพราะการปรับเพียนต่อมัตจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสาหรับเราเอวังวิหาริมาตาเปียงอโหลัตตามะตันทิตตังตังเวปเทกละโตติสันโตอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกี่ยงทั้งกลางวันคืนและว่าทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สวดธรรมะสังเวคปัจเวคณะตะเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปตะเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสะเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อัตุลังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมะระนางความตายเป็นของยั่งยืนอวตังมายามริตทังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรระปาริโยสานงเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะระนางเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะวนที่จะสังเวชอยังกายโยอจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปสัสจักวิญญาณจุนโทอันเข้าทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากมังทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงขลัขงอีว่าดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนเพลินที่รักทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาว,วัตตะสักคาลาตังขันทั้งหลายไม่เทียอยอาา่ยงเหรอปัทวายธมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเส่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตียงสังอุปสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งตะเพสตามารันติจักตทั้งหลายเป็นทั้งปวงกําลังตายอยู่มลิงสูจักมาริสาเลท,ที่ตายแล้วและกํลออาลังจะตายตะเทวังมาริสามิเราก็อยากตายอย่างนั้นเหมือนกันอธิเมเอตาสังสยโยความสงสัยใ,ในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยัางกินจิต ดังกินทีกุศลังกรมัางสเปหิมาเตหิกระตังปุญญโนอนุโมทันโตสนันตตโพนโตเยเทวาอสมิงคาเนอธิกตาธิกายุกาสัทธาหอนตุสุกิตาหอนตุตุกขาปะมุจยันตุมาตาปิตาสุกิตาหอนตุตุกขาประมุจยันตุสเปยาติกาสุกิตสุกิตาหอนตุตุกขาประมุจยันตุ สัพเพอัยติกาสุกิตาหอนตุทุกขาปะมูลจันตุสัพเพปิซาสัพเพยชคาสัพเพปิตาสุกิตาหอนตุทุกขาปะมูลจันตุสัพเพอใจยุกปิชายะสุกิตาหอนตุทุกขาปะมูลจันตุสัพเพนขัตตาสุกิตาหอนตุทุกขาปะมูลจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหอนตุทุกขาปะมูลจันตุสัพเพสามะเจนังสามิชันตุโว สวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์โตคันติมายะอิติปะคะวานโมโพธิสัตว์โตคันติมายะอิติภะควานโมโพธิสัตว์โตคันติมายะอิติปะควาบทสวดปฏิทานลัคายากเทวตาสันติวิหารวาสินีโทเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงสาสามาชานีนะพระวันตุปูชิตาสทิงกะลนเตถะวิหารมัณฑเลเทลาจะมะชานวกาจะพิโกสาลามิกาสนปฏิอุปาสกาคามาจะดิสานิขามาจิสลา สปานนภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปีเจลาซ้ำพวาสังเสราชตาตังหูปปารติกาทิยานิกังธรรมาวังปฏิจเตสเพปิทุทุขสักกลมลตุสังขยังตตุจิลังสตังธรรมโอธรรมัศลาจะปุคาลาสังโฆหนตุสมะโควะอัตาญาตเจหิตายาตอัมเฮละกันตุสธรรมโอสเพปิธรรมจาริโนติงสัพพะปูเยยยมะธรรมิอริยปวีทิเตปัสนนาหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธะสาสเสนสัมมาทารังประเวชนโทกาลิเตววัสตุพุทธิภาวะยะสตานังสวิตทังเนตุเมทั้นิงมาตาปิตาเจตระรชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังทเมนะราชโนปัชังละขันตุสัพพทาสวัสดเทวตาอุโยชจกะถา ทุกขปตตาชนิทุกขาพระจัปตตาชนิดพยาทุกขปตตาจนิโซกาทันตุสเพปีปานิโนเอตาวตาจามหิสัมปะทางปุญญาสัมปะทางสเปเทวานุโมทันตุสภัสัมปติสิทธิยาทันตุสัตยะทีลังและทันตุสัปทาภาวนาพิรตตาทันตุขจตุเทวตาขตาวะสวัสุมังุ망ขละปทาทันตุสัพพังสุมั망ขลังและทันตุสัปเทวตา สภาพุทธานุภาเวนาสดที diamond, ่หตูนิร <iye> ันตระหุ <neither> ่นตูสพังสมองขังธัละขันตูสัพเพเทวตาสัพพะสัมมานุภาเวนาสดที่หตูนิรันตระงุ่นตุสพังสมังขังลักขันตูสัพเพเทวตาสภาสังขานุภาเวนาสดที่หุตูนิรันตรงสเพพุทธาระรัปตาปฏิกัจยังพลังอัลาตันจตเตชนะนะขังพลมิสัพพโซ ตะเพุทธาภรัพตาปฏิกรณ์จะยังพลังอรหัตานันตเตชนะลักขันพันมิสัพปโสตะเพพุธาภรัปตาปฏิกณจะยังพลังอัหัตานันตเตชนะลักขันพันมิสัพปะโสตเพุธาภรัตาปฏิกณจะยังพลังอรหัตานันตเตชนะลักขันพันธมิสัพปะโสตะเพพุธาภรัพตาปฏิกณจะยังพลังอรหัตานันตตชนะลักขังพันมิสัพปโซ ตเเพุทธาภรระาตาบิกันจะยังพลังอัลตันจักติชนะาลักขังพัมิสับโซตเพิุทธาภรตาบิกันจะยังพลังอัลตันจักติชนะลักขังพันธมิสัพโ่ตะเพิุทธาภรัยตายบักันจะยังพลังอัลตันจักติชนะาลักขังพัมิสัพโตะเพิุทธาภรระตายบิชกันจะยังพลังอัลตันจักติชนะาลักขังพันมิสับโซ โดยอำน,นาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสารยายพระพุทรบุบน,นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระ,ระบรมราชนินีนาถพระ,ระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงพระเสด็จสงสวรสวรคตไรยขอนีสทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็น 3, สัพกุศลทิ่มงคลแก่ข้าพเจ้าให้แกข้าพา,า,าปลอดภัยจากทุกภัโรคภัยตลายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมามาอาชีพบัรชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระกษัตริย์เจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายพูดได้นุบุรนาถวายทุกการในบุญกุศลนี้โปรดประทชีพศาสพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัฒนมงคลพระปิตาย,ยุสติทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัฒุมงคล้งปวงที่สามถึงพระมเสตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวดานุภาพฤทัยอนุภาอังศาสิทธิอมน้อยผลให้เป็นที่ริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกการด้วยเถอด